แดดสายๆส่องลงมาที่หลังคาบ้านไม้เก่าๆ เสียงนกเจ้ยแจ้วอยู่แถวต้นชมพู่ กลิ่นขนมครกหอมหวานลอยคลุ้ง น้ำฟ้า หญิงสาววัยยี่สิบเก้า ใส่ผ้ากันเปื้อนลายดอกเล็กๆยืนอยู่หน้าเตาถ่าน มือเธอพลิกขนมครกอย่างคล่อง หน้าแป้งสุกพอดี ขอบกรอบกำลังดี แม่ค้าขอสิบบาท เสียงลุงข้างบ้านร้องทัก เธอยิ้มให้แล้วห่อขนมใส่ถุง ร้านเล็กๆหน้าบ้าน ไม่มีป้ายไฟไม่มีแอร์ มีแค่กลิ่นหอมกับรอยยิ้มที่จริงใจ ขนมครกของน้ำฟ้าไม่ใช่แค่หอมกะทิ แต่มันมีความอดทนปนอยู่ด้วย ตั้งแต่แม่ล้มป่วย น้ำฟ้าก็รับหน้าที่ดูแลทุกอย่าง ทั้งบ้านทั้งหนี้ทั้งร้าน วันๆมีเงินหมุนแค่พออยู่ แต่น้ำฟ้าก็ไม่เคยบ่น เธอเช็ดเหงื่อแล้วยิ้มเหมือนเดิม เตาถ่านที่ร้อนทุกวัน เหมือนหัวใจเธอที่ยังสู้ แม้เหนื่อยก็ไม่เคยถอย แต่วันนั้นมีอะไรแปลกไป รถคันใหญ่แล่นมาจอดหน้าร้าน เงาวับจนเด็กแถวบ้านวิ่งไปดู ชายคนหนึ่งก้าวลงจากรถ เสื้อเชิ้ตแขนยาวสะอาดเรียบร้อย สายตาเขามองมาทางน้ำฟ้า มีขนมครกใส่ข้าวโพดไหมครับ น้ำเสียงเขานุ่มนวล แต่น้ำฟ้ารู้สึกขนลุกนิดๆแบบไม่รู้สาเหตุ เธอตอบเสียงเรียบ มีค่าเดี๋ยวจัดให้ แล้วรีบหยอดแป้งลงพิมพ์ทันที เขายืนมองขนมครกในเตา นิ่งๆเหมือนดูอะไรสักอย่างมากกว่าแค่ขนม นี่ร้านคุณน้ำฟ้าใช่ไหมครับ เธอชะงักนิดหนึ่ง แต่ก็พยักหน้า ผมเคยมากินเมื่อสองปีก่อนเขายิ้มบางๆ จำรสชาติได้เลยกลับมาอีก น้ำฟ้ายิ้มเก้อเก้อ ใจก็คิดในหัวว่าคนอะไรจำขนมครกได้นานขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เธอห่อขนมให้เขา พร้อมเก็บเงินตามปกติ ก่อนเขาจะกลับ เขาหยิบกระดาษโน้ตแผ่นเล็กยื่นให้เธอแล้วพูดว่า ถ้ารอบหน้าเปลี่ยนหน้าใหม่ๆแจ้งผมด้วยนะครับแล้วเดินขึ้นรถจากไป น้ำฟ้ามองตามรถคันนั้น ใจก็คิดไปไกล แต่หน้าก็ยังนิ่งเหมือนทุกวัน หลังจากวันนั้น น้ำฟ้าก็ยังขายขนมครกตามปกติ แต่ในใจก็มีอะไรบางอย่างกวนๆอยู่ เธอล้างเตาล้างพิมพ์ แต่ก็เผลอคิดถึงคำพูดของผู้ชายแปลกหน้าคนนั้น แจ้งผมด้วยนะครับ มันวนอยู่ในหัวเหมือนเสียงเพลงที่เปิดซ้ำๆทั้งวัน ผ่านมาแค่สองวัน รถคันเดิมก็จอดหน้าร้านอีก คราวนี้เธอเตรียมใจไว้แล้ว เขาลงจากรถพร้อมกล่องผลไม้ในมือ ได้ยินว่าคุณใช้มะพร้าวขูดเองเลยเอามาฝากครับ น้ำฟ้ามองกล่องนั้นแล้วแอบถอนใจเบาๆ ไม่ได้ขอใครช่วยสหน่อย แต่เธอก็รับไว้ เพราะรู้ว่ามันมีค่ามากสำหรับคนที่ต้องประหยัดทุกบาทแบบเธอ คุณชื่ออะไรนะคะ น้ำฟ้าถามทั้งที่ในใจรู้ว่าไม่น่าถามเลย พบครับเขาตอบยิ้มยิ้ม แปลว่าแผ่นดิน แต่ผมไม่มั่นใจว่าจะมั่นคงแค่ไหน เธอหัวเราะเบาๆ คำพูดดูเจ้าชู้หน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ลามก หลังจากวันนั้น พบแวะมาทุกสองสามวัน บางทีก็เอากะทิมาให้บางวันก็เงียบๆมานั่งกิน เขาไม่พูดมาก ไม่เซ้าซี้ แต่มาทีไรก็มีอะไรติดมือมาเสมอ บางวันฝนตก เขาก็มากางร่มให้ ทั้งที่เธอไม่ได้ขอให้ช่วย น้ำฟ้าเริ่มรู้สึกแปลกๆในใจ ไม่ได้เรียกว่าชอบแต่ก็ไม่ใช่ไม่สนใจ แต่เธอก็ยังยั้งยั้งไว้ ไม่อยากหวังอะไรกับคนที่ไม่รู้จักกันดีพอ เพื่อนบ้านเริ่มถาม นี่ใครลูกค้าประจำเหรอ น้ำฟ้าได้แต่หัวเราะกลบเกลื่อน วันหนึ่งพบซื้อขนมครกเสร็จ ก่อนกลับเขายื่นกระดาษแผ่นเล็กให้เธอ เบอร์ผมครับ น้ำฟ้ารับไว้เงียบๆ ไม่ได้พูดอะไร พอกลับเข้าบ้าน เธอนั่งจ้องกระดาษแผ่นนั้น เหมือนมันเป็นอะไรที่ตัดสินชีวิตได้เลย สิบหลักในกระดาษทำให้ใจเธอสั่นๆยังไงก็ไม่รู้ ทั้งที่เธอก็เคยมีคนโทรหาเยอะแยะ แต่พบมันต่างออกไป เขาไม่หวือหวาไม่พูดเยอะ แต่มาแบบจริงจัง วันต่อมาน้ำฟ้าเลยลองทำขนมครกไส้ใหม่ ใส่ฟักทองบดกับน้ำตาลทรายแดง ตอนพบมา เธอยื่นให้ลองชิม ไม่พูดอะไรมากแค่ยิ้มบางๆแล้วรอดูสีหน้าเขา เขาชิมคำแรกแล้วพยักหน้า อร่อยครับแต่หวานน้อยไปนิดเหมือนใจคุณเลย น้ำฟ้าหันไปทางเตา แอบอมยิ้มแล้วพูดเบาๆว่าคนอะไรปากดีเหมือนขนมกรอบนอก เขาหัวเราะแล้วพูดแผ่วๆว่าแต่ข้างในนุ่มไหมครับอยากรู้จัง ขนมครกไส้ฟักทองขายดีเกินคาด คนในหมู่บ้านแวะมาซื้อกันไม่ขาดสาย น้ำฟ้าเริ่มยิ้มง่ายขึ้น เสียงหัวเราะของเธอเบากว่าเดิม แต่จริงใจกว่าเมื่อก่อน พบก็ยังแวะมาเหมือนเดิม บางวันก็เช้าบางวันก็บ่าย แล้วแต่ธุระเขาเสร็จตอนไหน เขาไม่ใช่แค่ลูกค้าอีกต่อไป แต่กลายเป็นเหมือนคนคุ้นเคยในร้านเล็กๆแห่งนี้ วันหนึ่งเขาเดินมาพร้อมกับกระสอบข้าวสารแล้ววางลงหน้าร้าน เห็นคุณแม่คุณชอบกินข้าวหอมเลยซื้อมาฝาก น้ำฟ้ามองข้าวถุงใหญ่ ใจรู้สึกตื้นๆแบบพูดไม่ออก มันไม่ใช่ของแพงแต่มันอบอุ่น พบไม่พูดว่ารักไม่พูดว่าชอบ แต่สิ่งที่เขาทำทุกวันมันทำให้หัวใจคนดูออก เย็นวันนั้นพบชวนเธอไปดูที่ดิน เขาบอกว่าเจอแปลงว่างอยู่ข้างถนนใหญ่ เหมาะจะเปิดร้านขนม คุณน่าจะมีร้านที่ใหญ่กว่านี้นะ เขาพูดพลางเดินดูรอบๆ ขนมคุณขายได้แน่ผมมั่นใจ น้ำฟ้ายืนนิ่ง มองต้นหญ้าที่ปลิวตามลม ใจมันรู้สึกอุ่นปนสับสน ถ้าผมซื้อที่ให้แล้วสร้างร้านให้คุณจะรับไหม คำถามเขาตรงๆแบบไม่อ้อมค้อม น้ำฟ้าเงียบ เธอไม่รู้จะตอบว่ายังไง เพราะความฝันของเธอไม่เคยใหญ่มากขนาดนั้น เธอแค่อยากขายขนมหน้าบ้าน ให้แม่ได้กินของอร่อยทุกวัน แล้วมีเงินพอผ่อนหนี้แค่นั้นเอง ขอบคุณนะแต่ฉันยังไม่พร้อม น้ำฟ้าตอบช้าๆ น้ำเสียงไม่ได้แข็งแต่จริงจัง พบพยักหน้าเบาๆ ไม่เป็นไรครับผมแค่เสนอไว้เฉยๆ หลังจากวันนั้น น้ำฟ้าเริ่มคิดเดยขึ้น เธอเริ่มถามตัวเองว่าทำไมคนอย่างเขาต้องมาทำเพื่อเธอขนาดนี้ เธอไม่สวยไม่เก่งไม่ได้เรียนสูง แถมยังมีหนี้ติดตัว แล้วอะไรที่เขาเห็นในตัวเธอ คำถามนั้นวนอยู่ในหัว เหมือนขนมครกที่ยังไม่สุกดีในเตา ยังกลับด้านไม่ได้ เธอเริ่มรู้สึกว่าความฝันของเธอ อาจไม่ใช่แค่ของเธออีกต่อไป มันมีอีกคนที่อยากเดินเข้ามา อยากจับมืออยากช่วยเธอสร้าง แต่เธอกลัวจะพาเขาลำบาก คืนนั้นน้ำฟ้านั่งคิดคนเดียวหน้าบ้าน ฟ้าก็เริ่มมืดลง เหมือนใจเธอที่ยังหาคำตอบไม่เจอ หลังจากพาพาไปดูที่ดิน น้ำฟ้าก็กลับมาขายขนมเหมือนเดิม แต่ใจไม่เหมือนเดิม เธอเริ่มคิดมากกว่าเดิม หยอดแป้งก็ลืมใส่น้ำตาล พลิกขนมก็ลืมกลับด้าน แม่เริ่มสังเกตเห็น เป็นอะไรลูกทำขนมไม่ทุกวัน น้ำฟ้ายิ้มกลบเกลื่อนแล้วรีบเปลี่ยนเรื่อง แต่สิ่งที่เปลี่ยนจริงๆไม่ใช่แค่ในใจเธอ มันเริ่มมาจากปากคนรอบข้างด้วย เห็นว่าผู้ชายคนนั้นรวยไม่ใช่เล่นนะ ป้าร้านชำพูดกับลุงเสื้อกล้าม ขณะนั่งแกะเม็ดแตงหน้าบ้าน มีคนว่าเขาเป็นลูกเจ้าของบริษัทที่ดินในเมือง เออเห็นในหนังสือพิมพ์หน้าเศรษฐกิจมีรูปคล้ายๆนะ น้ำฟ้าได้ยินแวบแวบขณะไปซื้อของที่ตลาด ใจก็เริ่มหนักขึ้นเหมือนถือถุงน้ำมันสองถัง เธอไม่อยากสนใจ แต่ยิ่งพยายามไม่คิด มันยิ่งวนกลับมาคิด คำพูดง่ายๆของเขา ผมมั่นใจในคุณเริ่มกลายเป็นคำถามในหัวเธอ มั่นใจเพราะอะไร หรือเพราะแค่มาลองใช้ชีวิตบ้านบ้านสักพัก แล้วก็กลับเมืองไปสบายๆ คนในหมู่บ้านเริ่มจ้องมองมากขึ้น ไม่ได้มองแบบยิ้มยิ้ม แต่มองแบบอยากรู้ว่าเรื่องจริงไหม นี่เขามาจีบจริงเหรอ ระวังโดนหลอกนะน้ำฟ้า คนรวยจะมาชอบคนธรรมดาง่ายๆเหรอ น้ำฟ้าเก็บคำพูดเหล่านั้นกลับบ้านทุกวัน เหมือนหิ้วหินใส่ตะกร้า ยิ่งถือก็ยิ่งหนัก เธอเริ่มห่างจากภพพูดน้อยลง ทำตัวเหมือนไม่ได้สนิทเหมือนเดิม ภพรับรู้ได้ แต่ก็ไม่ถาม เขายังแวะมาซื้อขนมเหมือนเคย แค่ไม่รุกไม่เร่ง จนวันหนึ่ง เขาหายไปทั้งอาทิตย์ ไม่มีรถมาจอด ไม่มีเสียงทัก ไม่มีข้าวสารวางหน้าร้าน น้ำฟ้าเริ่มรู้สึกแปลกๆ ไม่ใช่แค่หายไปเฉยๆ แต่มันเหมือนอะไรบางอย่างหายไปจากชีวิตเธอด้วย เย็นวันนั้นเธอหยิบมือถือขึ้นมา มองเบอร์ที่เขาเคยให้ลังเลอยู่นานแต่ก็ไม่กล้ากดโทร ใจเธออยากรู้ แต่ก็กลัวว่าคำตอบจะไม่เป็นแบบที่หวังไว้ บางทีเขาอาจจะกลับเมืองไปแล้ว บางทีเขาอาจจะเจอคนที่เหมาะกับชีวิตเขามากกว่า เช้าวันอาทิตย์ น้ำฟ้าตื่นแต่เช้าเหมือนเคย ทั้งที่เมื่อคืนแทบไม่หลับเลย เตาขนมคอระกร่อนแล้ว แต่ใจเธอกลับเย็นแปลกๆ เหมือนอะไรในอกมันเงียบเกินไป ภพหายไปเกือบสองอาทิตย์ ไม่มีข่าวไม่มีเงาไม่มีแม้แต่ข้อความเดียว น้ำฟ้าพยายามไม่สนใจ แต่คนเรามันหลอกใจตัวเองได้ไม่นาน สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่เคยทำ เธอขอให้เพื่อนสมัยเรียนที่อยู่ในเมืองช่วยตามข่าว ดูให้หน่อยว่าเขาเป็นใครกันแน่ น้ำฟ้าบอกเสียงนิ่งๆ ทั้งที่มือสั่นนิดๆ สองวันต่อมาเพื่อนส่งรูปมาให้ เป็นภาพงานเลี้ยงหรูในห้องจัดเลี้ยงโรงแรม ในภาพมีภพยืนอยู่ข้างผู้หญิงหน้าตาดี ใส่ชุดสวยเหมือนคนที่เกิดมาในบ้านมีฐานะ มีคำบรรยายใต้ภาพว่า ลูกชายบริษัทอสังหาใหญ่ร่วมงานมั่นกับลูกสาวนักธุรกิจ น้ำฟ้าจ้องภาพนั้นนานมาก เหมือนจะฝืนเชื่อว่านี่มันไม่ใช่เรื่องจริง แต่ชื่อในข่าวก็คือชื่อเดียวกับที่เธอรู้จัก และคนในรูปก็คือเขาไม่มีผิดเลย เธอไม่ร้องไห้ทันที แต่กลับนิ่งมาก นิ่งจนแม้แต่แม่ก็เริ่มเป็นห่วง เป็นอะไรลูกวันนี้ทำขนมไม่ทั้งเตา น้ำฟ้าได้แต่ยิ้มบางๆแล้วบอกว่าเหนื่อยนิดหน่อยจ้ะแม่ ตอนค่ำเธอเอามือถือขึ้นมาอีกครั้ง มองเบอร์ที่เคยเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อกันเปื้อน แล้วก็ลบมันทิ้ง ช้าๆ เหมือนปิดประตูบานหนึ่งลงอย่างเจ็บแปลบ คืนนั้นน้ำฟ้านั่งคนเดียวใต้ต้นชมพู่หลังบ้าน ลมพัดเย็นแต่หัวใจเธอร้อนรุ่มเหมือนเตาขนม เราไม่ได้ฝันไปใช่ไหม เธอพึมพำกับตัวเอง หรือเราหลงไปเองฝ่ายเดียว แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ความจริงก็คือเขาเลือกคนอื่นไปแล้ว วันต่อมาเธอปิดร้าน เขียนป้าย หยุดสามวัน ติดไว้หน้าบ้าน แล้วเดินเข้าครัวเงียบๆ แม่เดินเข้ามาหยุดข้างหลังเธอ ไม่พูดอะไรนอกจากเอามือแตะไหล่เบาๆ นั่นคือครั้งแรกในรอบหลายปี ที่น้ำฟ้าไม่อยากทำขนมครกเลยแม้แต่ชิ้นเดียว เตามันยังอยู่ตรงนั้น แต่มือที่เคยพลิกขนมได้อย่างมั่นใจ วันนี้กลับลังเลจนทำไม่ได้ น้ำฟ้าไม่รู้ว่าความเสียใจมันอยู่ได้นานแค่ไหน แต่เธอรู้ว่า เธอคงต้องผ่านมันไปให้ได้ ผ่านไปสามวัน ร้านขนมครกยังปิดเงียบ เหมือนบ้านทั้งหลังหยุดหายใจไปด้วย น้ำฟ้าไม่พูดกับใครมาก แค่ช่วยแม่ทำกับข้าวเงียบๆ แล้วก็หลบขึ้นห้อง แต่ในใจเธอมันยังร้อน ไม่ใช่แค่เสียใจ แต่มันเหมือนโดนหักหลัง เย็นวันหนึ่ง ขณะเธอกำลังเก็บผ้าในบ้าน เสียงรถคันคุ้นเคยก็มาจอดหน้ารั้ว น้ำฟ้าชะงัก ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แล้วรีบหลบเข้าครัวอย่างลนลน พบลงจากรถ เดินเข้ามาช้าๆ ไม่มีของฝากไม่มีรอยยิ้มเหมือนทุกครั้ง น้ำฟ้า ขอผมพูดหน่อยได้ไหม น้ำเสียงเขาเบา แต่จริงจังจนเธอไม่กล้าปฏิเสธ เธอเดินออกมานั่งห่างๆ ไม่มองหน้าเขา แต่หูฟังทุกคำที่เขาจะพูด เรื่องในข่าว ใช่ครับมันเป็นเรื่องจริง เขาพูดช้าๆเหมือนกลืนอะไรขมๆลงคอ แต่ผมไม่ได้ยอมให้มันเกิดขึ้น ผมปฏิเสธงานมั่นนั้นแล้ว น้ำฟ้าหันมามองหน้าเขาครั้งแรก น้ำตาเริ่มคลอโดยไม่รู้ตัว แล้วทำไมไม่พูดตั้งแต่แรก เธอถามเสียงสั่น ทำไมต้องให้ฉันรู้จากคนอื่น พบเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดว่า ผมไม่กล้าบอก กลัวคุณจะหนีผมไปก่อน เขาหยิบซองเอกสารออกจากกระเป๋า ยื่นให้เธอดู เป็นใบปฏิเสธการมั่นที่เขาเซ็นชื่อไว้ ผมไม่ได้แค่หนีการแต่งงาน แต่ผมเลือกจะอยู่กับคนที่ทำให้ผมหัวเราะได้ในวันที่เหนื่อยที่สุด น้ำฟ้าไม่พูดอะไร เธอเอาเอกสารวางไว้ข้างตัวแล้วหลบตาเขาอีกครั้ง น้ำตาเธอไหลเงียบๆ ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะใจมันอ่อนลงทีละนิด คุณรู้ไหมขนมครกฉันหยุดขายตั้งแต่วันนั้น เธอพูดเสียงเบา เพราะฉันไม่รู้จะทำมันไปเพื่ออะไรอีก พบยิ้มบางๆ ถ้าคุณอยากเริ่มใหม่ ขอให้ผมช่วยตั้งเตาอีกครั้งได้ไหม น้ำฟ้าหลบสายตาเขา มือเธอจับชายเสื้อแน่น ใจหนึ่งก็อยากเดินออกไปใจหนึ่งก็อยากอยู่ตรงนี้ต่อ แต่เธอยังไม่ตอบ แค่ลุกขึ้นช้าๆ เดินเข้าบ้านเงียบๆ โดยไม่หันกลับมา พบไม่ได้เดินตาม เขายืนมองจนประตูบ้านปิดลงเบาๆ เหมือนหัวใจที่ยังมีหวังอยู่ลึกๆ คืนนั้นน้ำฟ้านั่งจ้องเตาขนมครกเก่า มือเธอลูบขอบเตาเบาๆ เหมือนถามมันว่า จะเริ่มใหม่ได้ไหม เช้าวันจันทร์ เตาขนมครกหน้าบ้านกลับมามีควันลอยอีกครั้ง กลิ่นกะทิหอมฟุ้งเหมือนเดิม น้ำฟ้าไม่ได้ยิ้มกว้างเหมือนก่อน แต่ก็ไม่ได้เศร้าเหมือนวันที่แล้วมา แม่ช่วยหั่นต้นหอมเงียบๆ แต่หันมายิ้มบางๆ เหมือนจะบอกว่า ดีใจนะที่ลูกกลับมา ลูกค้าขาประจำเริ่มกลับมา บางคนยังแอบมองเธอด้วยสายตาอยากรู้ บางคนก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไร แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คือการที่พบพย้ายมาเช่าห้องเล็กๆในหมู่บ้าน อยู่ถัดจากร้านน้ำฟ้าไปเพียงไม่กี่หลัง เขาไม่ได้มาในมาดคนรวย ไม่ขับรถหรูไม่ใส่นาฬิกาแพง เขามาในมาดคนธรรมดาคนหนึ่ง ตอนเช้าเขากวาดลานวัด ตอนบ่ายช่วยยกของในตลาด ตอนเย็นเก็บขยะที่ศาลาเก่าๆ โดยไม่พูดอะไรเยอะ คนในหมู่บ้านเริ่มพูดถึงเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นไปในทางที่เปลี่ยนไป ไม่คิดว่าเขาจะทำได้แบบนี้นะ ดูจริงใจดีนะไม่ใช่มาแค่เล่นๆ น้ำฟ้าแอบเห็นเขาทุกวัน แต่ก็ยังไม่ได้พูดคุยอะไรมาก แค่สบตาแล้วยิ้มบางๆให้กันบ้างบางครั้ง บางวันเขาก็มานั่งกินขนมครกเงียบ ไม่พูดเยอะไม่ถามอะไร แค่บอกว่า ไส้นี้อร่อยขึ้นนะ แล้วก็ยิ้ม เธอรู้ว่าเขาพยายาม แต่ใจก็ยังไม่เปิดเต็มร้อย เพราะความเสียใจมันยังค้างในใจอยู่ลึกๆ เย็นวันหนึ่ง พบถือกล่องไม้ใบเล็กเดินมาที่ร้าน ยื่นให้เธอโดยไม่พูดอะไรมาก ในกล่องมีพิมพ์ขนมครกแบบใหม่ ทำจากทองเหลืองเก่าแต่เงาวับ แถมยังมีสแตนไม้รองเตาที่เขาทำเอง เห็นพิมพ์อันเดิมเริ่มลอกแล้วเลยลองทำให้อันใหม่ เขาพูดเรียบๆ เหมือนกลัวว่าเธอจะไม่รับ น้ำฟ้าเปิดกล่องดูแล้วนิ่งไปนาน เธอไม่ได้พูดอะไร แต่แววตาเริ่มเปลี่ยนไปนิดหนึ่ง คุณไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ เธอพูดเสียงเบา ฉันไม่ได้หวังอะไรแล้ว พบยิ้ม แต่ผมหวังครับหวังให้คุณได้เห็นว่าผมอยากอยู่ตรงนี้จริงๆ หลังจากเขากลับไป น้ำฟ้านั่งลูบพิมพ์ขนมครกช้าๆ ใจเธอเริ่มละลายทีละนิดเหมือนแป้งบนเตาร้อนๆ เธอไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้เธอเริ่มรู้แล้วว่า การที่ใครสักคนยอมเปลี่ยนเพื่อตัวเรา มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย เช้าวันนั้นฟ้าเปิดสวย ลมพัดเบาๆเหมือนอากาศรู้ใจคน น้ำฟ้านั่งหยอดแป้งขนมตามปกติ คนเริ่มทยอยมาซื้อเหมือนเดิม เธอรู้สึกว่าอะไรหลายอย่างเริ่มเข้าที่ ไม่ใช่แค่ร้านขนม แต่รวมถึงใจของเธอด้วย ตอนสายพบเดินมาพร้อมกล่องขนมใบหนึ่ง เขายื่นให้เธอแล้วพูดว่า วันนี้ผมลองทำขนมครกเอง น้ำฟ้าชะงักแล้วมองกล่องนั้นเหมือนมันเป็นของวิเศษ ทำเองจริงเหรอ เธอถามอย่างไม่อยากเชื่อ เขายิ้ม แอบซ้อมตั้งแต่เช้าพอได้อยู่บ้างลองชิมดูหน่อยสิ เธอเปิดกล่องออก ขนมครกเรียงตัวไม่ค่อยเท่ากัน บางชิ้นเกรียมบางชิ้นแฉะไปนิด แต่มันก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว และมีความตั้งใจแอบอยู่ในแต่ละชิ้น น้ำฟ้าหยิบขึ้นมาชิมคำหนึ่ง แล้วเงียบไปนาน พบมองเธอเหมือนเด็กรอลุ้นผลสอบ เธอกลืนช้าๆแล้วพูดว่า ข้างนอกเกรียมไปหน่อยแต่ข้างในนุ่มดี รสมือคนจริงใจแหละ เขายิ้มกว้างทันทีแล้วพูดว่า ไม่ต้องหยอดเก่งเท่าคุณก็ได้ขอแค่หยอดด้วยใจก็พอแล้ว ลูกค้าข้างร้านได้ยิน หัวเราะกันคิกคัก บางคนแซวเสียงดัง อ้าววันนี้มีคนมาจีบแม่ค้ากลางตลาดเลยนะ น้ำฟ้าหน้าแดง รีบหันหลังไปหยอดแป้ง แต่ยิ้มมุมปากก็ซ่อนแทบไม่อยู่ บ่ายวันนั้นพบกลับมาพร้อมโต๊ะเล็กๆ เขาวางมันหน้าห้องเช่าของเขา แล้วตั้งเตาแก๊สขึ้นมาเงียบๆ เขาเริ่มขายขนมอีกชนิดหนึ่ง ไม่ได้แข่งกับใครแค่ทำในแบบของเขา เด็กๆเริ่มแวะมาซื้อ คนเฒ่าคนแก่เดินผ่านก็ทัก ขยันจังนะหนุ่มกรุงเทพ ร้านเล็กๆของพบตั้งอยู่ตรงข้ามร้านขนมคอนของน้ำฟ้า ไม่มีป้ายไม่มีเสียงโฆษณา มีแค่ความตั้งใจล้วนๆ ตอนเย็นพบพยกขนมครกฝีมือตัวเองมาวางที่ร้านน้ำฟ้า พร้อมกระดาษแผ่นเล็กเขียนว่าฝากวางขายในมุมของคุณหน่อยได้ไหม น้ำฟ้าหยิบกระดาษนั้นขึ้นอ่านแล้วเงียบไปสักพัก ก่อนจะพูดเบาๆว่าวางตรงมุมซ้ายก็แล้วกันมุมนั้นแดดไม่ร้อน พบยิ้ม รอยยิ้มนั้นไม่ได้สดใสเหมือนนักธุรกิจในเมือง แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้น้ำฟ้าอุ่นใจ ร้านขนมครกเล็กๆกลายเป็นร้านที่มีสองมุม มุมหนึ่งคืออดีตที่เธอสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง อีกมุมคือปัจจุบันที่เขาอยากอยู่เคียงข้าง ไม่ใช่ในฐานะคนรวยไม่ใช่ในฐานะเจ้าของบริษัท แต่ในฐานะคนธรรมดาที่อยากหยอดขนมข้างๆเธอ วันละไม่กี่เตา แต่นานๆไป เช้านั้นฟ้าไม่ร้อนมาก ลมพัดเบาๆเหมือนจะบอกว่าวันนี้มีอะไรไม่ธรรมดา น้ำฟ้าหยอดแป้งตามปกติ มือเธอเริ่มคล่องอีกครั้ง เหมือนความมั่นใจค่อยๆกลับมา พบก็ยังมาตั้งโต๊ะฝั่งตรงข้าม ขายขนมสูตรใหม่ที่เขาฝึกมาเองทุกวัน ทุกอย่างดูนิ่งดูเรียบง่าย จนกระทั่งรถสีดำคันใหญ่จอดลงตรงหน้าร้านแบบไม่ทันตั้งตัว ประตูรถเปิดออก หญิงแต่งตัวเรียบหรูคนหนึ่งก้าวลงมา เธอคือแม่ของภพ ที่น้ำฟ้าไม่เคยเจอตัวจริงมาก่อน คนในตลาดหันมามองกันหมด ความเงียบจู่ๆก็เข้ามาแทนเสียงเตาขนม คุณคือน้ำฟ้าใช่ไหม เสียงผู้หญิงคนนั้นเรียบแต่ไม่แข็ง น้ำฟ้ายืนหลังเตา พยักหน้าช้าๆ ใจเต้นเหมือนจะหลุดออกมา แม่พบมองไปรอบๆร้าน แล้วพูดเบาๆว่า นี่เหรอ ผู้หญิงที่ทำให้ลูกชายฉันทิ้งทุกอย่างในเมือง น้ำฟ้านิ่ง ไม่กลัวแต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไร เธอเลือกฟังมากกว่าตอบโต้ ฉันไม่รู้จักเธอไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร แต่ลูกชายฉันยอมเสียงานเสียชื่อเสียงเพื่อมาอยู่ตรงนี้กับเธอ แม่พบเดินเข้าไปใกล้ สายตานิ่งๆไม่ดุแต่ก็ไม่ได้อ่อนโยน เธอรู้ไหมว่าเขาเคยมีทางที่ง่ายกว่านี้เยอะ น้ำฟ้าพูดออกมาช้าๆ ฉันไม่ได้ขอให้เขามา แต่ถ้าเขาเลือกแล้วฉันก็แค่ไม่ไล่เขาไป คำตอบนั้นทำให้แม่พบเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจแล้วพูดเสียงเบาลง เขาเคยหัวดื้อตั้งแต่เด็ก แต่ครั้งนี้ดื้อมากที่สุดเท่าที่เคยเห็น น้ำฟ้าก้มหน้า รู้สึกเหมือนกำลังถูกทดสอบอะไรบางอย่างโดยไม่ตั้งใจ แล้วแม่พบก็พูดต่อ ฉันไม่ได้มาขอให้เธอออกไปจากชีวิตเขา ฉันแค่อยากรู้ว่าเธอรักเขาจริงไหม หรือแค่หลงดีใจที่ได้อยู่ใกล้คนมีเงิน น้ำฟ้าเงยหน้ามอง สายตาแน่นิ่งแต่ไม่อ่อนแอ ฉันรักเขาในวันที่เขาไม่มีอะไรเลย วันที่เขาหยิบกะทิมาให้ วันที่เขาเอาข้าวสารมาฝากแม่ฉัน ฉันจำได้หมด เขาไม่เคยคุยเรื่องเงินกับฉันเลยสักครั้ง แต่เขาทำทุกอย่างให้ฉันรู้ว่าเขาอยากอยู่ข้างฉันจริงๆ แม่พบยืนนิ่งไปนาน สายตาเริ่มอ่อนลงนิดหนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆว่า ถ้าเธอทำให้เขามีความสุขได้ ฉันก็ไม่มีอะไรจะคัดค้าน แล้วเธอก็หันหลังขึ้นรถไปช้าๆ ทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้กลางอากาศ ขอแค่เขายิ้มได้ในทุกเช้า ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็พอแล้ว น้ำฟ้ายืนนิ่ง น้ำตาคลอเบ้า เหมือนยกหินหนักออกจากอกได้ก้อนหนึ่ง พบเดินเข้ามาช้าๆ ไม่พูดอะไรแค่ยืนข้างๆเธอเงียบๆ เธอไม่หันไปมองเขา แค่พูดเบาๆว่าฉันไม่ได้เก่งอะไร แต่ฉันจะไม่ทำให้เขาเสียใจแน่ พบจับพิมพ์ขนมครกในมือเธอไว้แน่นๆ แล้วพูดเสียงเบาเหมือนลมหายใจว่าผมรู้ ผมถึงเลือกคุณ ผ่านไปเกือบหนึ่งปี ร้านขนมครกหน้าบ้านน้ำฟ้า กลายเป็นร้านใหญ่หลังใหม่ที่อยู่ริมถนนหมู่บ้าน ป้ายไม้แขวนอยู่หน้าร้าน เขียนด้วยลายมือว่า หวานกว่าขนมครกก็ใจเธอนี่แหละ มีเตาขนมครกตั้งอยู่มุมหนึ่ง ยังเป็นพิมพ์ทองเหลืองที่พบเคยให้ไว้วันนั้น อีกมุมเป็นขนมสูตรใหม่ที่พบคิดขึ้นมาเอง บางวันก็ใส่กล้วยบางวันก็ใส่ฟักทองกับมะพร้าวอ่อน คนในหมู่บ้านแวะเวียนกันมาตลอด บ้างก็มาซื้อขนม บ้างก็มานั่งคุยมาดูคู่รักที่เริ่มจากหน้าร้านเล็กๆ น้ำฟ้าใส่ผ้ากันเปื้อนลายดอก ยืนยิ้มอยู่หลังเตาเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้มีคนยืนอยู่ข้างๆตลอดเวลา พบไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทอีกแล้ว เขาบอกว่าเขาแค่อยากเป็นเจ้าของร้านเล็กๆกับคนที่เขารัก วันแต่งงานจัดแบบง่ายๆกลางลานหน้าร้าน ไม่มีเวทีไม่มีช่างแต่งหน้า มีแต่ต้นไม้ขนมและรอยยิ้ม แม่ของพบก็มาด้วย นั่งยิ้มเงียบอยู่มุมหนึ่ง มองลูกชายกับสะใภ้ยืนอยู่ข้างเตาขนมด้วยแววตาอ่อนโยน งานแต่งอะไรไม่เห็นมีดโนตรีเลีย ลุงข้างบ้านแซว แค่เสียงหัวเราะก็ดังพอแล้ว แม่น้ำฟ้าตอบกลับ ทุกอย่างไม่ได้ดูอลังการ แต่ทุกคนที่มาร่วมงานกลับรู้สึกอิ่มใจจนพูดไม่ออก ตอนเย็นพบหันมาพูดกับน้ำฟ้า ขณะเก็บถาดขนมเข้าร้าน รู้ไหม ผมเคยคิดว่าความสุขต้องอยู่ในเมืองใหญ่ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันอยู่แค่ตรงหน้าเตานี่แหละ น้ำฟ้ายิ้มแล้วพูดเบาๆว่า ฉันก็เคยคิดว่ารักมันอยู่ไกล แต่ที่แท้มันแค่อยู่ในคนที่ยืนรอทุกวันโดยไม่ท้อ ทั้งสองคนหันไปมองร้านเล็กๆของตัวเอง แล้วสบตากันโดยไม่ต้องพูดอะไร เตาขนมคอรักกร่อนกร่อนยังควันขึ้นเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นคือหัวใจที่หันหน้าเข้าหากัน และจากวันนั้นขนมครกทุกชิ้นที่ขายออกไปไม่ใช่แค่หอมหวาน แต่มีเรื่องราวอยู่ในนั้นทุกคำ